สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมา แนะนำนะครับโค้ด ROV ล่าสุดนะครับโปรลีคโค้ดที่ผมจะแจกนะครับ เป็นโค้ดของคู่บุรีรัมย์ ปะทะ อีโวตนะครับ โอเคครับ ก่อนอื่น ก่อนที่จะไปดูโค้ดนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ย้ำนะครับ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ คือ โค้ดนั้นผมได้กรอกไปแล้วนะ แต่ว่า ผมไม่ได้มากรอกโชว์นะ แต่ว่าโค้ดยังใช้ได้อยู่นะครับของวันนี้ คือตอนอ่านนะผมลืม เปิดใหม่อ่ะ ผมเลยมาอัดในแอปอีกครั้งหนึ่งอ่ะ เดี๋ยว โค้ดผมจะเก็บไว้ในโน้ตนะครับ โอเค เข้าโน้ตเลย นี่นะครับเป็นโค้ดคัมภีร์กรอบโปรไฟล์อิโมจินะครับ แล้วก็สังเกตไหม เลข2อ่ะ เลข1เลข2อ่ะ บรรทัดที่5เนี่ยเป็น skin heroic นะครับ โอเคครับ แล้วผมก็จะมารับให้ดูนะครับ ซึ่งผมได้กรอกไปแล้ว แต่ผมลืมผมเลยกลับมาอัดคลิปใหม่นะครับ นี่นะครับ ได้จริงครับ โอเคครับ ได้จริงนะ นี่อิโมจิของอะไรลาวิว แล้วก็ ท่าเต้นของ DIRAK นะครับ นี่นะครับ ใครที่ยังไม่มีนะครับ ผมจำได้นะ แต่ก่อนนะผมว่ามัน ไอ้ skin heroic นะมันมีตัวอะไรนะ นี่นะครับ มันมี fighter อะ heroic นะมี fighter ตัวหนึ่งนะ fighter 2ดิ นี่ไงอดูอิน นี่นะครับ skin heroic เมื่อวานใครรับแล้ว วันนี้ก็รับได้อีกนะครับ มันเป็นโค้ดใหม่นะ ของวันนี้นะ เมื่อวานก็รับไปแล้ว นี่นะครับ มีของกิกซี่อีกหนึ่งอัน แล้วก็มีของแอททิกนะครับ
My resolve shall
ซึ่งผมก็รับหมดแล้ว ผมมีหมดแล้วอ่ะ ในเซตที่เขาแจกอ่ะ5ตัวนะ ถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยด้วยครับ ผมว่า5ตัว โอเค ก่อนอื่นก็ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ ไป 1,000 นะครับ โอเค